ขยันประหยัดอดทนทำงานหนัก รู้ไหมทำไมถึงไม่รวยสักที นี่คือหนึ่งเคล็ดลับนะคะ นั่นก็คือว่าวันนี้นะคะใครที่ทำงานมาเหนื่อยมาทั้งชีวิต สิ่งหนึ่งที่คุณนะคะอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยให้รวดเร็วขึ้นนั่นก็คือว่าคุณต้องมีวิธีและแผนการนะคะที่คนเราทุกคนนั้นต้องมีวิธีการคิดและสร้างแผนการของความสำเร็จค่ะ ว่าวันนี้ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เรานะคะอยากเป็นนักร้องแต่คุณวันนี้ไม่ฝึกไม่เทรน ไม่เขาเรียกว่าไม่เรียนรู้เลยนะมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้และจะเกิดขึ้นได้นั่นเอง ดังนั้น วิธีการและแผนการนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ มันจะทำให้คุณนั้นรวยเร็วขึ้นนั่นเอง ลองไปทำดูกันนะคะ นี่คือหนึ่งเคล็ดลับที่นำมาฝากกันค่ะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาฝากกันนั้นก็ติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ